สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ khonkaen u ดู inside ครับผม รายการที่จะตาม inside ทุกรายละเอียดของทีมขอนแก่นยูไนเต็ดที่เรารักครับผม อย่างที่เราทราบกันดีครับผมว่าเราได้เป็นที่หนึ่งของเลกแรก ซึ่งนำความสุขมาสู่ครอบครัวจงอางผยองเป็นอย่างมาก ผมเลยให้ชื่อตอนนี้ว่าขอบคุณที่รักกันครับผม ขอบคุณที่รักกันในนิยามของสมาชิกครอบครัวจงอางผยองของเรา จะมีความหมายเป็นอย่างไร เราตามไปดูกันเลยครับผมว่าทุกคนรู้สึกยังไง
Khon Kaen United! I stay Khon Kaen for two years, but in Thailand for four years, but I love Khon Kaen United. Fantastic, amazing.
ปกติก็ไม่ค่อยชอบฟุตบอลเท่าไหร่ แต่พอมาเชียร์นี่แหละทีมแรก เชียร์ทุกนัด ขอบคุณที่มีจงอางผยอง
ปกตินี่ก็ชอบบอลอยู่แล้ว แต่พอได้มาเชียร์นี่ชอบมากกว่าเดิมค่ะค่ะขอบคุณอ่าสโมสรขอบคุณกองเชียร์ทุกคนขอบคุณนักฟุตบอลค่ะ ที่ทำให้กองเชียร์สนุกแล้วก็มีความสุขค่ะ
ข้างที่ไปเบิ่งก็มีความสุขตลอดครับ ก็อยากขอบคุณท่านประธานนะครับ ที่คืนความสุขให้ชาวขอนแก่นทุกคนครับ แล้วก็ อยากให้เฮ็ดจั่งซี้อีกต่อไปเรื่อยๆครับ
กลุ่มผมนะครับ United Bike Club นะครับที่ตามเชียร์กันทุกนัด นะครับไม่ว่าฝนจะตกฝนตกก็ขี่ลุยฝนนะครับฝนไม่ใช่อุปสรรคนะครับก็ดีใจนะครับดีใจเพราะว่ามันต่างกับมันต่างกับนัดแรกที่เปิดสนาม นะครับมันความรู้สึกมันต่างกันมากกับนัดนัดที่เปิดสนามแล้วก็พอได้เป็นแชมป์เลกแรกปุ๊บเนี่ยก็มีความรู้สึกเลยว่าจริงๆมันไม่ใช่แค่แชมป์เลกแรกแล้วล่ะมันคงจะต้องขึ้นดิวิชั่นแล้วล่ะครับขอบคุณแฟนบอลทุกคนเลยครับจริงๆขอบคุณประธานสโมสรด้วยที่ที่ที่สร้างทีมดีๆแบบนี้ขึ้นมาให้พวกเรามีความสุข
ขอบคุณในเรื่องของผู้จัด นะครับ แล้วก็กองเชียร์นะครับ ที่ให้กำลังใจ สำหรับสมาชิกทีมทุกคนครับ
ขอบคุณโค้ชธงที่ทำให้ชาวขอนแก่นเรามีความสุขอะค่ะ แล้วก็ขอบคุณแฟนบอล แล้วก็ขอบคุณแฟนที่พามาเชียร์ด้วยค่ะ ก็ทำให้ชอบฟุตบอลแล้วก็รักที่จะเชียร์ฟุตบอลต่อไปค่ะ
อยากขอบขอบคุณกองเชียร์อยากขอบคุณอ่าท่านประธานขอบคุณนักฟุตบอลทุกๆคนค่ะ โดยเฉพาะกองเชียร์ค่ะ เชียร์แล้วได้ใจเชียร์ได้
ม่วนปะ
ม่วนค่ะสุดๆก็คือแม่อยากให้แบบว่าพี่น้องของเขาชาวจงอางนี่มาเป็นกำลังใจให้ให้ทีมของเขาหลายๆค่ะ ทุกนัดแทบทุกนัดก็คือให้มาเชียร์มาเป็นกำลังใจให้
และนี่ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับผมที่เป็นชาวต่างชาติที่ได้มีโอกาสได้มาเข้าร่วมกับครอบครัวจงอางผยองที่ไปที่มาของกลุ่มของพี่คืออะไรมาจากไหนครับผม
กลุ่มนี้มาจากประเทศสหรัฐนะครับ เขาเป็นกลุ่มคริสเตียนที่มาช่วยคริสตจักรของเราคริสตจักรพันธสัญญา
ครับผม
หลายคนก็ชอบกีฬาที่ประเทศสหรัฐ แต่ไม่เคยมีประสบการณ์ กีฬาของไทยนะ
มีโอกาสได้เข้ามาร่วมชมเกมกี่ครั้งแล้วครับ
ครับ แล้วผมเองก็ประมาณ สาม ครั้งแล้ว
ได้มีโอกาสได้มาร่วมชมเกมสามครั้งแล้วแล้วความรู้สึกอยากให้พี่เป็นตัวแทนบอกหน่อยว่า
ครับ
ทั้งกลุ่มของพี่ มีความ enjoy อะไรกับครอบครัวจงอางผยองของเราบ้าง
ครับ โอเค อยากให้ผมถามเขาไหม
ได้เลย
โอเค so hey guys, what do you think about the environment here? Like, what do you think? Just just shout out and say something fun. We love Khon Kaen United!
เห็นมาทุกแมตช์ เห็นการร่วมแรงร่วมใจการร่วมมือกันตั้งแต่ผู้บริหาร ตั้งแต่สตาฟตั้งแต่น้องนักฟุตบอลเจ้าหน้าที่เด็กเก็บบอลแฟนบอลเห็นมาทุกนัดไม่ได้เห็นเฉพาะนัดนี้มั่นใจมั่นใจว่าเราจะไปด้วยกันเราเป็นทีมที่ใหม่แต่ฐานแฟนคลับเยอะมาก
ครับ
เยอะมาก เยอะด้วยแรงศรัทธาเยอะด้วยความรัก ความ ความเข้าใจกันผมว่าเข้าใจกันเราสื่อกันได้ ด้วยด้วยความรู้สึกเราอินกันเราน่าจะไปด้วยกันได้ ตลอดแล้วก็ต่อไป
เป้าหมายหลังจากที่เราได้ที่หนึ่งของเลกแรกแล้วครับผมโค้ชวางเป้าหมายยังไงบ้างครับผม
ก็แชมป์ แชมป์ภาคนะครับ แชมป์กลุ่ม แชมป์ประเทศ แล้วก็ขึ้นดีหนึ่งนี่คือเป้าหมาย ที่ที่คิดไว้แล้วต้องทำให้ได้นะหลังจากที่เคยทำได้กับอยุธยาแล้วก็ประจวบ
ครับ
แล้วก็มั่นใจว่าทำได้
ก่อนอื่นเลยอยากขอขอบคุณกองเชียร์ทุกคนนะครับ ที่มาเชียร์แล้วให้กำลังใจพวกเราก็ ก็เป็นเกมที่ ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายครับ ก็ รอประตูแรกปลดล็อกพอได้ประตูแรกมันก็มาลูกที่สองลูกที่สามมาครับ ก็ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับ แล้วขอบคุณโค้ชขอบคุณผู้บริหาร
ทีมเราเป็น Family Man ครับ Family ครอบครัวใหญ่ของขอนแก่นยูไนเต็ดพวกเราก็จะทำเต็มที่ฝากฝากแฟนขอนแก่นยูไนเต็ดด้วยครับตามเชียร์พวกเราด้วยพวกเราจะทำให้เต็มที่แล้วก็พาขอนแก่นยูไนเต็ดขึ้นดิวิชั่นหนึ่งครับ
ครับผมพบกับประธานสุดหล่อของเรา การที่เราได้เดินมาถึงจุดนี้ ทุกคนมีความสุขแล้วก็เดินฝ่าฟันทั้งดีทั้งสุขทั้งทุกข์มาพร้อมกัน ในฐานะที่พี่ต้อมเป็นประธานทีม
ครับ
พี่ต้อมอยากมีอะไรที่จะเล่าให้ทุกคนได้ฟังไหมครับว่าอยากจะพูดอะไร
ถึงจะเป็นปีแรกก็จริง แต่ว่าแฟนบอลเนี่ย ได้ให้การสนับสนุนอย่างอบอุ่นมาก ตัวเราเนี่ยก็ไม่ได้คิดว่าจะมีแฟนบอลเนี่ย มาสนับสนุนเราขนาดนี้นะครับ เนื่องจากว่า เราเนี่ยก็เป็นทีมใหม่ จะทำได้อย่างที่เป้าหมายที่เราเคยพูดไว้จริงหรือเปล่า ก็ยังไม่รู้ แต่ว่าเรามีความตั้งใจจริง จนมาถึงตอนนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นแมตช์แรกของเลกสองนะครับ เราก็ยัง ชนะอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็เรียกว่าทำสถิติประเทศไทยอยู่ ชนะ สิบสี่ นัดติดต่อกัน
ครับ
นะครับ ก็อยากฝากไปถึงแฟนบอลทุกคนครับว่าทีมบริหารทีมสตาฟโค้ชแล้วก็นักฟุตบอลทุกคนรู้สึกอบอุ่น
ครับ
ทุกคนรู้สึกมีความสุขนะครับ ที่ได้เห็น กองเชียร์นะครับของขอนkaen u ไนเต็ดมากันอย่างมากมายนะครับ จากวันแรกที่เราเจอกันก็ ก็ถือว่าเยอะ
ครับ
นะครับ จนมาถึงวันนี้ยิ่งเยอะกว่าวันแรกที่ที่เราเจอกันนะครับ
ครับ
ก็รู้สึกอบอุ่นครับ ครับผมอยากจะให้เข้ามาช่วยกันเชียร์เยอะๆ เพื่อสร้างประวัติศาสตร์กับทีมไปด้วยกัน แล้วเราจะเดินไปด้วยกันไปดิวิชั่นหนึ่งแล้วก็พรีเมียร์ลีกด้วยกันครับ
ทุกอย่าง ที่ผ่านมาในระยะเวลา อาจจะไม่มากอาจจะไม่น้อย แต่ทุกคน มีความสุขกับผลสำเร็จ มีความสุขกับความเหนื่อย มีความสุขกับทุกๆอย่างที่เข้ามา แต่บอกได้เลยครับว่า จากนี้ไป พวกเราจะเดินไปพร้อมๆกัน ดังคำที่ว่าขอบคุณที่รักกันครับผม แล้วเจอกันเทปหน้าครับผม
อยากจะขอขอบคุณแฟนบอลทุกคนนะคะที่ มาร่วมเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจนะคะยังไงก็ขอฝากให้แฟนบอลเนี่ยช่วยเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมขอนแก่นยูไนเต็ดทีมน้องใหม่อย่างเงี้ยไปตลอดนะคะ
อยากจะขอขอบคุณทาง แฟนคลับขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับมาณโอกาสนี้ว่าถ้าไม่มีคุณนะครับก็จะไม่มีเราในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณที่รักกันครับ